จากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่แนวมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนทุกนะให้นั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายเมื่อขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย,บายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อยบาไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาหลับพอสบาย,บายแล้วก็ทำแจง,งเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผองใสรไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องร่างกายของเราหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเรานะให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดมาา้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลงโล ว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงคล้ายลูกโป่งกลวงภายในใสบริสุทธิ์ทีเดียวเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลงลกว่างว่างกลวงภายในคล้ายลูกโป่งหรือท่อ แก้วท่อเพชรใสใสคราวนี้เราก็รวมใจใจที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั่นรวมกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาแล้วรูไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเนื้อจุดตัดนั้นขึ้นมาสองนิ้วมือเราเรียกว่าโซ์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่นที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนานิาพพานที่พระพุทธเจ้าพระอราหันต์ทั้งหลายท่านเคิิมหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นักเลยจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เราต้องทำความรู้จักและให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นที่สำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่แหละที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นและทางดับทุกข์ ทางบรรลุมรคนิพานที่รพระอาหารหันต์ท่านเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้เริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นใครรู้จักบ่าตรงนี้เป็นที่หยุดใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีมากใครหยุดใจได้คือชื่อว่าสมหวังในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิต ในระดับหนึ่งที่ดียูเพราะฉะนั้นให้รวมใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั้นนะเราไม่ต้องไปกังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่เจมากเกินไปเพราะเราเอาใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้เนะี่ยมันตรงเป๊ะเลยไหมกับฐานที่เจ็ เอาแค่ประมาณเอากะกะเอาว่าอยู่แถวแถวบริเวณกลางท้องนี่เจะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแถวเนี้ประทําทความรู้สึกว่าใจมาอยู่ที่ตรงเนี้ยแม้ความจริงมาอาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยกับฐานที่เจ็ดก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่ ยังเป็นนักเรียนอยู่ดังนั้นตอนนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่กลางท้องว่าทำความรู้สึกตรงนี้ว่าในกลางท้องของเรานั้นน่ะมีดวงกลมๆใสๆคลายเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเราหรือจะใหญ่เล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ใจของเราชอบเรามากำหนดนึกสมมุติสร้างมโนภาพขึ้นทางใจซึ่งเรียกว่าบริกรรมมณีมิตรให้ภาพน,นิมิตนี้สิ่งที่เราสมมุตินี้ เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราใจจะได้ไม่ไปฟุง้งคิดไปในเรื่องอื่นที่ไม่มีสาระแก่นสารซึ่งเราก็คิดกันมาตั้งแต่เกิดเรื่อยๆมาค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นนะ่มีแต่ความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจ เศรืึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มจงกระทั่งไปหาทางผ่อนคลายด้วยการหาสิ่งที่รถเพลินกันไปวันวันไปตามรถนิยมและก็เข้าใจผิดว่านั่นคือความสุขแต่ความจริงไม่ใช่มันแค่ความเพลินให้มันหมดเวลากันไปวันต่อวันของชีวิตเท่านั้นเพราะนั้ลาใจนะมาหยุดนิ่งๆถึงนี้ นึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งก่มรอบตัวขนาดไหนก็ได้อยู่ต้องกลางท้องของเราให้นึกอย่างสบายๆและกล้ากันนึกถึงสิ่งที่เราชอบเรารักเราคุ้นเคยให้นึกธรรมดาอย่างนั้นยิ่งใดที่เราคุ้นมันก็นึกได้ไง่าย ได้ชัดเจนมากกว่าสิ่งที่มีคุณอย่างเรานึกถึงโดวงแก้วหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งแล้วคุ้นกับเพชรน้ำแข็งใสๆแต่และคุ้นกับการนึกที่สมองหรือนึกภายนอกแต่ละาไปคุ้นกับการนึกภายในกลางท้องเพราะฉะนั้นใหม่ๆเนี่ยมันก็นึกได้ยากสักนิดหนึ่ง คำว่าาติในที่นี้คือจะให้ชัดเจนเหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยมันคงยากในตอนแรกแต่ยากไม่มากสิ่งที่เราจะต้องทำคือนึกได้แค่ไหนก็นึกไปแค่นั้นก่อนอย่างสบายๆไม่ชัดเจนไม่เป็นไร ถ้าให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้แล้วแจงสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปพระแก้วเขาใสบริสุทธิ์ปางสมาธิหรือถ้าอริยบทท่านนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวก็เราเมื่อเรามองด้านบนลงมาด้านท็อปวิวอย่างนั้น ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรในอย่างในอย่างหนึ่งอนึกไปเพื่อให้ใจเราหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดใจหยุดนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงและก็จิตจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ในระดับที่เราเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นมาชัดเจนเหมือนเราลืมตายเห็นวัตถุภายนอกเป็นดวงใสๆและหลังจากนั้นเราก็ะดูไปเรื่อยๆแต่ระหว่างที่เรานึกถึงบริกรรมนิมิตนี้ใจอดไม่ได้ที่จะฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราก็จะตั้งประคองใจด้ยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนะี่ยมันดังออกมาจากในกลางทอ้องจากกลางบริกรรมนิมิตกลางดงแก้วหรือองค์พระดังกล่าวนภาวนาในใจเบาเบาสบายว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรังอย่าให้เร็วอย่าให้ช้านักเอาพอดีพอดีพอดีในระดับที่ใจสบายทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรังจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมนิมิตรดวงใสใสหรือองค์พระใสใสอย่างใดอย่างหนึง่งควบคู่กันไปให้ต่อเนื่อง สัมมาอรหังอย่างเนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะเกิดความบึงพอใจสูงสุดแล้วเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง หวนคืนมากลับมาภาวนาใหม่แต่ใจฟุ้งไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของสนุกสนานเพลิดเพินอ,อ,อะไรก็แล้วแต่จึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่กระทำกันไปอย่างนี้แต่จะใกลถนัดที่จะวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยและใจไม่ฟุ้งด้วย ก็จะกำหนดใจหยุดใจนิ่งเฉยเฉยทำความรู้สึกไว้ที่กลางท้องอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้นี่จะไม่นึกอะไรเลยแล้วภาวนาสัมมาหลังอย่างเดียวก็ได้วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งตรงนี้แหละทีนี้ถ้าใจหยุดนิ่งไว้ได้ในระดับหนึ่งภาพชวิตมันเกิดขึ้นมาเนี่ยจนเกิดเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆอย่างส,บ,สบายๆนะจ๊ะจะไปเสียเวลาคิดว่าเอ๊ะนี่เรานึกไปเองมั้งเราถึงได้เห็นมันจะนึกไปเองหรือมันเห็นนึกและเห็นเองนีมันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นที่เราควรจะดูต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมแต่ก่อนเรานึกเองมันยังไม่เห็นเลยแต่พอเห็นเองมันง่ายถ้าเราสงสัยเพราะนั้นเนี่ยพอภาพมันเกิดขึ้นจะเกิดด้วยการนึกขึ้นมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองก็ตามให้ดูไปเฉยๆไม่เห็นจะมีความจำเป็นจะต้อไมสงสัย่าคิดเองหรือเห็นเองใช่ของจริงไหมหรือว่า ไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปวิเคราะห์วิจัยวิจารประสบการนั่นเป็นเรื่องของระดับธรรมะขั้นสูงการละเอียดไปแล้วแต่ตอนนี้เราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาแล้วก็ต้องเรียนแบบนักเรียนอนุบาลเมื่อภาพเราเห็นได้ภายในแล้วก็ ไม่ต้องไปสงสัยไปแสวงหาคำตอบแล้วเราคิดกันมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองจริงๆอย่าไปคิดนะลูกนะเพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างส,สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชาและบางทีภาพเป็นปรากฏแต่ความสว่างเกิดขึ้นแม้ว่าจะเกิดขึ้น ที่ข้างหน้าก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าใครเอาไฟมาส่องหน้าหรือถ้ามันสว่างไปทั่วก็อย่าไปนึกว่าไอ้ใครเปิดไฟเอาไว้ไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปคิดอะไรหรือถ้าสว่างกลางกายกลางต้หงก็ไม่ต้องไปสงสัยมันสว่างได้อย่างไรแสงมาจากไหนความสงสัยคือการเอาใจมาคิดแล้ว ก็ปลว่าใจมันเริ่มคลื่นจากสมาธิจากในระดับที่ดีมาเริ่มมาสู่ระดับที่กำลังใจแย่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุดใจนิ่งอย่างเดียวจะไปฝืนในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นความโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวาหายไปหรือตัวขายายจนหายไปหรือแสงสว่างหรือเห็นดวงใสๆองค์พระใสๆหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เราจะไปฝืนประสบการณ์ตอนนั้นอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิน้นไม่ต้องกลัวเป็นบ้า คนบ้านั่งไม่ได้แล้วเรารู้ตัวเองก่อนนั่งของเราบ้าหรือเปล่าไม่ต้องกลัวตายคนเราจะตายนี่นมันต้องเจ็บต้องป่วยต้องก้าวหน้าซะก่อนนี่ร่างกายเรามันยังแข็งแรงมันต้องกลัวหลุดไปเลยแล้วจะกลับมาไม่ได้ม,มันไม่ถึงเวลาไงก็ต้องกลับมา อย่าไปกลัวจะเห็นภาพที่ไม่ดีต่ไม่ตกใจก็จะเป็นภาพที่สวยงามหรือไม่สวยงามจะเป็นสุภาะหรืออสุภาพะเราดูไปเฉยๆเลยมีหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีดูมันดูทิวทัศน์สำหรับภาพมาเกิดมัจะเป็นภาพอะไรก็ตามจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์เวลากำหนดเบื้องต้นเป็นดวงแก้วเป็นองค์ละ แต่เกิดไปเห็นเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นก้อนเมฆเป็นทะเลเป็นอะไรก็แล้วแต่จะไปคิดว่าเรานั่งเนี่ยไม่ถูกทางไม่ถูกวิธีหรือนั่นไม่ใช่นั่นคือช่วงที่ใจกำลังเดินทางเป็นขั้นตอนของสมาธิก็ให้เราดูภาพเหล่านั้นไปเรื่อยๆมันดูทิวทัศน์เมื่อเรานั่งรถผ่านทิวทัศน์ต่าง แล้วก็ดูไปเรื่อยๆและเดี๋ยวภาพเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปสู่ภาพที่เราต้องการในที่สุดนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องจำคำที่แนะนำในทุกๆถ้อยคำที่จะเป็นประโยชน์ต่อลูกทุกคนจำแล้วก็เอาไปทำเอาไปปฏิบัติอย่าทำที่นอกเหนือจากนี้ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลา ของการเข้าถึงพรัตนาตรัยในตัวซึ่งน่าเสียดายเวลาใหวโอกาสตัวเองมาหลับตาทำภาวนาแล้วพเพราะกำลังจะดีอย่างงี้เราก็เลิกซะสงสัยกันมาไม่เข้าใจอะไรต่างๆเหล่านั้นตอนนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจอะไรที่มากไปกว่านี้น,ะน่าจะเข้าใจตามที่หลวงพ่อได้แนะน,นำแค่นี้อย่างนี้ไปก่อนเพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาล เราก็ต้องทำตัวทำใจของเราให้อินโนเซนต์เหมือนเด็กนักเรียนอนุบาลและลูกทุกคนจะสมปรารถนาจะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก,ก่อนในชีวิตและหาความสุขชนิดนี้จากที่อื่นไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของลาบยศเสริญอำนาจศาสนาคนยกย่อง ชื่นชมอะไรต่างๆแล้วนั่นเป็นต้นมันไม่มีในสิ่งนั้นแต่มีอยู่ที่หยุดกันนิ่งของใจเราตรงครับพระบาลีที่ว่านัตสันติวร,รังสุข,ขังความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดกันนิ่งเท่านั้นความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดที่นิ่งเท่านั้นแหละ หยุดใจแต่นั้นจึงจะเข้าถึงได้ลูกทุกคนจะเป็นผู้มีบุญที่เด็สั่งสมบุญมาอย่างดีจึงมาได้ยินได้ฟังและให้โอกาสตัวเองในการทำความเพียรในการฝึกใจให้หยุดนิ่งซึ่งเป็นกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ เพราะฉะนั้นลูกจะต้องมั่นใจว่าลูกคือผู้มีบุญมีบารมีที่สั่งสมมาอย่างดีแล้วหรืออย่างเดียวให้มีความเพียรให้ขยันและทำให้ม,มันถูกหลักวิชาจำไม่ได้ทุกคำที่ได้แนะนำฟังดูเปนเพืเหมือนเป็นคำเรียบเรียบงง่ายไม่น่าจะมีอะไรสำคัญและยิิง เราจเคยได้ยินได้ฟังว่าธรรมะนั้นเป็นของลึกซึ้งคงเข้าถึงยากคงจะต้องแบกรถเข้าป่าปลีกวิเวกนั่นถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดความจริงแล้วเนี่ยธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่เ,เข้าถึงได้แต่เรานึกถึงในสมัยพุทธกาลพระสมัสมมาสัมพุทธเจ้ารงแสดงธรรมอยู่ในธรรมศาลาธรรมสภา ในวัดเชตวันซึ่งก็อยู่ในเมืองนั่นแหละและมีพุทธบริษัทสี่ก็มานั่งฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระองค์ท่านได้บรรลุธรรมมาพิสมัยคือได้เข้าถึงไตรสราณาคมแต่งรตัตนตรัยในตัวก็เยอะเป็นพระอริยบุคคลก็มาทางพระโสดาบานสกิทาคานะคาก็มีเป็นพระอรหันต์ก็มี เพราะฉะนั้นธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่ก็สามารถเ้าถึงได้อย่างง่ายๆถ้ารู้หลักวิชาและมีความเพียรกอบกับต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมมาบุญเก่าของลูกทุกคนมีมากพอแล้วที่จะเข้าถึงถ้ามีบุญน้อยก็ไม่ไม่อาจที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้หรือนั่งปฏิบัติอยู่ที่หน้า จา์เราทำได้เพราะว่ามันจะไม่สนใจเกี่ยวกเรื่องเหล่านี้ตอนนี้เรามีบุญถึงในระดับที่จะเข้าถึงแล้วดังนั้นปัญหาเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลยในข้อสงสัยว่าเรามีบุญเพียงพอไหม๋ลจะเพียงให้มีความเพียรขยันและทำถูกหลักวิชาต้องเข้าถึงอย่างแน่นอนเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น ไม่ร้อนไม่เย็นไม่อา้าวเกินไปเหมาะสมที่ลูกทุกคนจะเข้าถึงธรรมไอ้แตงใจทงความเพีเยรตามหลักวิชาและก็ขอให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวท,ทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ สัพเพพุทธาผลปตตาปเจกานนจะยังพลังอรหันตานันเจเทเชนรักขังปันธาบิสปโสมเตทะรธาสุขิตาวิลุหะปุตตาสเนีอรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ ตสังคานุภาเวณสัทธาโสติอวันตุเตสา